สวัสดีครับทุกท่าน Welcome to the channel อันยอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์ดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศี บริการด้านอื่นๆ สนใจดูดวงชะตาส่วนตัว ดูฤกษ์ทำการมงคลฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้าน แต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ก่อนรับชมรับฟังคำพยากรณ์กด Subscribe ติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับแจ้งคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน 2563 ของชาวลัคนาราศี กันย์นะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม นะครับ อิทธิพลของดวงดาวบนท้องฟ้าการโคจรของดาวพระเคราะห์ปรากฏการณ์ในเดือนมิถุนายน 2563 ปรากฏการณ์เรื่องร้ายพลังงานที่ไม่ดีในวันที่ 19 20 21 มิถุนายน 2563 จะเกิดสุริยคราสและจันทรคราส เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ดาวพระอาทิตย์ดาวพระราหูพระจันทร์เมื่อโคจรมาต้องกันผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ดีร่วมราศีกัน จะทำให้เกิดความคิดเห็นผิดเป็นชอบมัวเมาด้วยอคติมาปิดบังมีภัยต่างๆดาวพระราหูก็คือทำให้เกิดสุริยคราสและจันทรคราส วันอามาวสี ราหูโคจรเข้าไปถึงราศีใดราศีที่สถิตอยู่นั้นหรือราหู ที่อยู่ตรงกันข้าม จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดคลาดขึ้น ทำให้ผลร้ายรุนแรงมากความวิบัติเกิดขึ้นกับดวงชะตาทันที ให้ระวังวิบัติภัยที่จะเกิดขึ้นคือไม่ควรที่จะออกไปไหน นะครับไม่ควรที่จะไปต้องแสงคราส ให้ควรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะครับอยู่ที่บ้าน นะไม่ควรออกไปไหนแต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปนะครับคุณก็ให้ติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกับร้ายกายดีนะครับหรือเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ ก็กลับร้ายกายดีนะครับหรือคุณจะต้องใส่เครื่องประดับ นะให้มีแสงแวววาวให้มีพลังงาน นะอย่าใส่พลาสติกนะให้คุณใส่หยกใส่แหวนใส่ทองนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้นะปรากฏการณ์นี้จะเป็นช่วงเวลากลางคืน นะครับองศาของดาวเนี่ยจะห่างกันไม่เท่าไหร่ นะครับ จากที่อาจารย์คำนวณมานะ อาจจะไม่เห็น นะครับ หรืออาจจะเห็นบ้างก็ได้ นะ ในวันที่ 19 มิถุนายน 2563 ดาวพระราหูเริ่มดับ นะครับ ประมาณเวลา ตี 2:40 นาที นะครับ หลังเที่ยงคืนของวันที่ 18 นะ ตามสากลหลังเที่ยงคืนนะครับ ก็เป็นวันที่ 19 นะ ก่อน 6 โมงเช้าของวันที่ 19 นะครับ 2563 และดาวพระราหูเริ่มดับสนิท ในเวลา 19:27 น. 4 องศา 21 ลิบดาโดยประมาณ นะ และดาวพระราหูนะครับ ก็จะเริ่มมีแสงองศาก็จะเริ่มห่างจาก พระอาทิตย์ ห่างมากขึ้น นะครับ ประมาณ 5 องศาขึ้นไป ในวันที่ 20 มิถุนายน 63 เวลาประมาณ 11:25 น.ไปแล้ว ในวันเดียวกันนะครับ ดาวพระจันทร์จะย้ายราศีเวลา 22:22 น. 4 ทุ่ม 22 น.ดาวพระจันทร์ก็จะทับกับดาวพุธเวลา 22:45 น.ต้นร้ายปลายดี มีลาภ มีมิตรมหาสู่นะครับ หรือมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร ในวันที่ 21 มิถุนายน 2563 ดาวพระจันทร์ทับดาวพระราหูเวลา 6:28 น.ไม่ดี ให้ระวังมักมีเหตุขลุกขลักนะครับต่างๆ มีเรื่องกระทบใจ มักมีปากเสียงเจ็บไข้ จิตใจไม่ปกติ มีเรื่องยุ่งๆ ดาวพระจันทร์ทับกับดาวพระอาทิตย์เวลา 9:25 น.มีคนมาหาสู่ หรือไม่ก็เดินทางไปยังถิ่นต่างๆนะครับ เดินทางไปยังที่ต่างๆ มักไปค้างแรมนอกบ้าน นะ จากลูกเมียไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็พระจันทร์จะดับในเวลา 13:23 น.ไม่ดี ท่านจงระวังตัวของท่านให้มากขึ้นสักหน่อย นะครับ การโคจรของดาวพระเคราะห์ต่างๆนะ ในเดือนนี้ก็จะมีดาวพระเกตย้ายราศีในวันที่ 8 มิถุนายน 63 เวลาเที่ยงคืน 46 นาทีก็มาอยู่ในภพปัตตนิอยู่ในเรือนพฤหัสบดี นะครับ ส่งผลให้ในดวงชะตาเนี่ยนะคุณเป็นคนที่ จะมีเซนส์ลางสังหรณ์ที่ดีในช่วงระยะเวลานี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งชะตา นะครับ ดาวพระศุกร์พักเนี่ยเป็นเกษตร วันที่ 8 มิถุนายน 2563 เวลา 10:43 น.ดาวศุกร์นั้นเนี่ยก็มาอยู่ในภพสุภะ นะครับ ดาวพระอาทิตย์ย้ายเป็นราชาโชควันที่ 15 มิถุนายน 63 เวลา 4:42 น.ดาวอังคารย้าย นะครับวันที่ 16 มิถุนายน 63 เวลา 6:49 น.อังคารก็มาเล็งลัคนา นะครับ ก็ระมัดระวังความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้ง กับคนรักคู่ครองนิดนึง ดาวพุธพักวันที่ 21 มิถุนายน 63 เวลา 5:57 น.ดาวพุธก็อยู่ในภพสู่พระ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยในด้านการงานนะครับบอกได้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะจะเป็นคนที่มีความรู้สึก รัก และชอบในการทำงานมาก นะครับในช่วงนี้ชาวราศี กันย์นะครับถ้าคุณได้ทำงานเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกที่ดี นะครับมีความตั้งใจในการทำงาน แล้วรู้สึกว่าจะมีความสุข นะครับในด้านการเงินเนี่ยคุณก็จะประสบผลความสำเร็จในด้านการเงินที่ดี นะครับ ความรักเนี่ยคู่ครองมักทำตัว เหมือนเด็กอะนะว่านอนสอนง่าย นะครับเจ้าชะตาก็ จะพบกับคนที่มีจิตใจดีนะครับหรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้ นะแล้วก็มาเกิดความสัมพันธ์ติดต่อพบปะพูดคุยกันนู่นนี่นั่นในด้านความรักที่ดี มีเกณฑ์การเดินทาง นะครับหรือทำกิจกรรมร่วมกัน นะกับคนรักคู่ครองสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับมีคนรักแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดี คนโสดคุณก็มีโอกาสได้พบรัก นะครับเจอจากการเดินทาง นะในดวงชะตานะครับแต่คู่ครอง คนรักก็เป็นคนที่นิสัยเหมือนเด็กนะอยากรู้อยากเห็นในสิ่งต่างๆนะครับบางทีก็อยากที่จะรับรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างทำอะไรอยู่ประมาณนี้ นะครับในดวงชะตาของคุณนะแต่ก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะกันบ่อยๆนิดนึง นะครับเนื่องด้วยอิทธิพลจากดาวอังคาร ในดวงชะตาดาวพระเกตเนี่ยมาอยู่ในภพปัตตนิ ชีวิตสมรสเนี่ยนะครับมักไม่ค่อยที่จะประสบผลความสำเร็จมากนัก นะแต่ถ้าใครมีคู่เป็นชาวต่างชาติก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะครับให้ระมัดระวังความผิดหวังในเรื่องความรักด้วยนะ ในด้านการเงินนะครับดาวกระดุมพระเนี่ยมาอยู่ในภพสู่พระ ตำแหน่งก็เป็นเกษตร รายได้ของเจ้าชะตานะครับจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี เจ้าชะตาจะมีเครดิตความน่าเชื่อถือในด้านการเงินครับ การเงินช่วงนี้สำเร็จนะในดวงชะตาและในด้านเครดิตความน่าเชื่อถือต่างๆก็ประสบผลความสำเร็จด้วยดี มีความสุขในครอบครัวเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ถ้าคุณจะยื่นเสนอธุรกรรม นะครับติดต่อสินเชื่อหรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน ประสบผลความสำเร็จนะครับในดวงชะตาของคุณ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะเป็นดาวเจริญภพวินาศมาอยู่ในภพกัมมะ ในดวงเป็นราชาโชค นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้น นะเป็นงานหรือความรับผิดชอบ ของเจ้าชะตา นะครับผลของงานของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้ได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามา นะ หรือการงานที่เจ้าชะตาทำหรือรับผิดชอบอยู่นั้นนะครับไม่ใช่งานธรรมดาเป็นงานลับๆไอ้งานลับๆเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะบางคนก็อาจจะมีงานที่ไปทำรับจ็อบข้างนอก นะครับไปสอนพิเศษเป็นงานส่วนต่างค่าคอมมิชชั่นนู่นนี่นั่น นะครับนะบางคนก็ไปทำอะไรในสิ่งที่ลับคนจนเกินไปผิดกฎหมาย <laughs> ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งในดวงชะตาของคุณนะครับ ดาวอังคารเนี่ยย้ายนะ ก็สัชชะมาอยู่ในภพปัตตานีเนี่ยนะครับคือเพื่อนหรือคนรอบข้างเนี่ยมักมีข้อตกลงเจรจานะครับหรือสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งกับเจ้าชะตา หรือคู่ครองคนรักนะครับซึ่งเดิมเนี่ยคบกันแบบเพื่อน มาตอนนี้นะครับก็มาคบกันเป็นแฟนประมาณนี้ก็ได้ นะครับแฟนนะไม่ใช่พัดลม <laughs> เล่นมุกอีกฮะ <laughs> โอเคนะและในดวงชะตานะครับคนโสดเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบคนรักคู่ครองเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับต่างถิ่นต่างแดนไกล นะในดวงชะตา ดาวพุธนั้นเป็นดาวเจริญภพตนุของชาวลัคนาราศีกันนะครับคุณมาอยู่ในภพสุภะแต่โดยตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทนะ ในดวงเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ยจะพยายามที่จะสร้างเครดิตความน่าเชื่อถือในสังคม นะครับคุณสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ให้คุณระมัดระวังคำพูดของเจ้าชะตามักสร้างปัญหาเพียงเท่านั้นเอง นะครับถ้าคุณระมัดระวังคำพูดคำจาคุณจะสามารถสร้างเครดิตของคุณประสบผลความสำเร็จได้ในดวงชะตา การงานหรือสิ่งที่เจ้าชะตารับผิดชอบอยู่นั้น นะครับมักมีความน่าเชื่อถือในหมู่สังคมทั่วไป การงานคุณก็จะประสบผลความสำเร็จราบรื่นที่ดี นะครับในช่วงนี้ถ้าคุณทำงานแล้วคุณจะมีความสุขมีความรับผิดชอบเป็นอย่างมาก ของชาวลัคนาราศี กัน นะครับในดวงชะตาคุณก็ถือว่าเป็นผลดีนะในด้านความรักอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีความสุขดีในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ดาวพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญดาวพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ 6 มิถุนายน 2563 เวลา 02:19 น.ดาวพระจันทร์เพ็ญก็อยู่ที่ราศีพิจิกในภพสาชะ หมายถึงการติดต่อสื่อสารต่างๆหรือสังคมเพื่อนฝูงนี่นะครับเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณมักเกิดโชคลาภนะ แล้วก็พระจันทร์จะดับในวันที่ 21 มิถุนายน 2563 เวลา 13:23 น.นะครับในดวงชะตาเนี่ยก็อยู่ที่ราศีเมถุนเพราะฉะนั้นเรื่องการงานเป็นสำคัญ ในวันนั้น นะครับเกณฑ์ชะตาเนี่ย19 20 19 20 21เนี่ยนะครับคือให้คุณระมัดระวังในด้านการงาน นะเพราะดาวที่ส่งผลเกิดคราสอยู่ตรงไหนภพนั้นให้ระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นส่งผลในดวงชะตาคุณในเรื่องการเรื่องงานของชาวลัคนาราศีกัน นะครับในดวงชะตา นะ คือมันเป็นเงาในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยเงาแห่งกรรมเนี่ยจะส่งผล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้ง12ราศีเนี่ยนะ ใครเคยทำกรรมอะไรไว้ให้คุณระมัดระวังนิดนึง นะครับนะทุกราศีแตกต่างกันด้วยภพของแต่ละคนของแต่ละลัคนาราศีก็ไม่เหมือนกัน นะในดวงชะตานะครับก็อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตา แต่ถ้าชาวลัคนาราศีกันนะครับคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายศีลธรรมคุณก็ไม่ต้องกังวลต่อสิ่งใดเลย นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเอ๊ะมีปัญหาอุปสรรคเกิดความ ทุกข์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคุณก็ไม่เคยที่จะไปทำอะไรในสิ่งที่ผิดๆก็แล้วแต่แสดงว่ามันเป็นกรรมเก่าในอดีตชาติของคุณซึ่งมาปรากฏในช่วงจังหวะนี้นะครับของชาวลัคนาราศีกัน ในดวงชะตานะครับ เลขนำโชคของคุณนะชาวลัคนาราศีกันเนี่ย คุณก็จะมีเลข 56 นะครับแล้วก็ 21 นะครับเบื้องต้นนะเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกันนะครับ การโคจรนะของดวงดาวในดวงชะตา นะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 2 มิถุนายน 63 ช่วงนี้คุณอาจจะทำงานหนักมีความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานนะครับรู้สึกว่าธุรกิจคุณยุ่งๆและไม่ค่อยที่จะมีเวลามากนักเวลาว่างมากนักนะครับ วันที่ 3 ถึง 10 มิถุนายน 63 อาจจะมีเรื่องตกใจมีเรื่องตื่นเต้นไม่รู้ตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้นะ จะได้ลาภนะครับคือดวงชะตาคุณจำไว้เลย คุณจะต้องไปแสวงหาถึงจะได้ลาภคุณต้องไป นะครับแสวงหาโชคลาภมือนั่นไปเลยถือว่าดีแต่ถ้าคุณไม่ได้ไป มันก็บ่มีไกด์นะครับ วันที่ 11 ถึง 16 มิถุนายนนะจะมีเกณฑ์การโต้เถียงผลของงานนะครับจะมีปัญหาอุปสรรคให้ระมัดระวังในด้านคำพูด วันที่ 17 ถึง 20 มิถุนายน 63 จะมีเรื่องยุ่งๆนะครับมีเรื่องกระทบใจให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับของมีคมเขี้ยวงาต่างๆวันที่ 21 ถึง 30 มิถุนายน 63 ระวังศัตรูเก่าจะให้โทษคุณมีศัตรูไหมนะครับศัตรูเก่าจะให้โทษนะให้ระมัดระวังนิดนึง จะมีลาภทางทิศเหนือในช่วงนี้ นะครับของชาวลัคนาราศีกัน นะชาวลัคนาราศีกันนะครับในดวงชะตาของคุณก็ ขอให้คุณระวังในเรื่องการเรื่องงานเพียงเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีปัญหาต่อสิ่งใด ไหว้พระทำบุญสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็ถือว่าเป็นผลดีนะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเวลาอาจารย์อัพคลิปอะไรไปแล้วเนี่ยก็จะส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลย Delivery <laughs> ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสลามิดา